กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านประธานครับ จากการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกซึ่งผมก็ได้นั่งฟังโดยตลอดนะครับ ก็ เป็นที่พอสรุปได้ว่า ปัญหาการลักขโมยสายไฟนั้น เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปทั่วประเทศครับท่านประธาน นอกจากจะลักขโมยสายไฟแล้ว ยังลักขโมย ทรัพย์สินราชการซึ่งเป็นสมบัติสาธารณะจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหากับประชาชนเป็นวงกว้าง มีความจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร่งด่วนครับท่านประธาน ผมมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนและผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษจำนวนมาก ถึงปัญหาการขโมยสายไฟและทรัพย์สมบัติสาธารณะต่างๆ แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดการกับผู้กระทำผิด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที ทำให้การลักขโมยสายไฟ และทรัพย์สมบัติสาธารณะ เพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับท่านประธานปัญหาผมเชื่อว่า ในจังหวัดศรีสะเกษเองนั้นปัญหาดังกล่าว มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เรื่องร้องเรียนนะครับบางประการนะครับ เป็นเรื่องที่ แพร่กระจายนะครับจากสมบัติสาธารณะ ไปยังสมบัติของเอกชนด้วยครับคือความหมายก็คือว่านอกจากจะขโมยสายไฟ ซึ่งเป็นสมบัติสาธารณะแล้ว ยังขโมยสายไฟ ตามบริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษด้วย มีกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เกิดขึ้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับท่านประธาน เป็นโรงงานชื่อ CPS Starch นะครับ ไม่ขออภัยที่เอ่ยนามครับไม่เสียหายครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า โรงงานดังกล่าวมีการผลิตตามฤดูกาลในช่วงที่มีการหยุดการผลิตนั้น ก็จะมีรปภ.นะครับคอยดูแลอยู่ แต่ว่านะครับก็มีการขโมยสายไฟครับท่านประธานขโมยติดต่อกันหลายเดือนนะครับแจ้งความดำเนินคดีกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ปรากฏว่าไม่สามารถจับ ผู้ร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดความเสียหายจำนวนมาก รวมๆแล้วน่าจะเสียหายเป็นเงินประมาณ1ล้านบาทเศษนะครับของที่เสียหายนะครับก็ต่อเนื่องจากของราชการเนี่ยแหละครับเมื่อเคยขโมยสายไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้า ของ หน่วยงานของรัฐก็มาขโมย สายไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้ามอเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆของบริษัทห้างร้านรวมทั้งบริษัท CBS Star นี่ด้วยนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้น เป็นเงินประมาณ1ล้านบาทหมายถึงว่าถ้าเอาทองแดงเนี่ยไปขายประมาณ1ล้านบาทแต่ บริษัทดังกล่าวถ้าหากว่าจะต้องซ่อมแซมนะครับจะต้องใช้เงินเกือบ3ล้านบาทเป็นความเสียหายที่รุนแรงครับของทางราชการผมก็เชื่อว่าเป็นทำนองเดียวกันครับ ทองแดงที่เอาไปขายเนี่ยอาจจะได้เพียง หนึ่งส่วนนะครับแต่ว่าเวลาที่มาซ่อมแซมเนี่ย จะต้องใช้เงินมากกว่ามากอาจจะเป็น2เท่าหรือ3เท่านะครับเพราะว่าการจะติดตั้งนั้น มีความละเอียดซับซ้อน มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับ จึงเป็นปัญหาใหญ่ครับ เท่าที่ผมได้ศึกษาและตรวจสอบดูนะครับปัญหาอันหนึ่งที่ถ้าหากว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการอย่างจริงจังยิ่งขึ้นนะครับก็คือ การแก้ปัญหาที่ร้านรับซื้อของเก่าครับ ร้านรับซื้อของเก่าเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยก็จะพยายามบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับส่วนผู้ที่ลักขโมยเนี่ยก็จะบอกว่าขายให้กับรถซาเล้งซึ่งเป็นใครก็ไม่ทราบ ใครอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ ก็เลยเป็นการตัดตอนไปทั้งที่ความจริงแล้ว สินค้าต่างๆเหล่านี้ อย่างไรเสียก็ต้องไปอยู่ที่ร้านค้าของเก่า ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าหากได้มีการควบคุมและทำความเข้าใจกับร้านของเก่า ว่าเวลารับซื้อทองแดงถ้าหากว่ามีลักษณะที่ผิดปกติ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมีการหลอมใหม่ต่างๆเหล่านี้ถ้าให้ความร่วมมือกับบ้านเมือง แจ้งปัญหา ให้กับ ตำรวจ และดำเนินการตรวจสอบดำเนินคดี จับไปจนถึงผู้ก่อการผู้ขโมย ก็จะได้ผลยิ่งขึ้นครับท่านประธาน และอีกปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้ปัญหาการลักขโมยสายไฟทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นก็คือปัญหายาเสพติดครับท่านประธานครับ มีตำบลหนึ่งในอำเภอกันทรลักษ์ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับมีหลายหมู่บ้าน ปรากฏว่าหมู่บ้าน 2-3 หมู่บ้านดังกล่าวนะครับมีประชาชน ติดยาเสพติด ครึ่งค่อนหมู่บ้านครับท่านประธานเกือบ 50% ครับ มีความเสียหายอย่างรุนแรงเนื่องจากประชาชนต่างๆเหล่านี้ ไม่ทำงาน และ เสพยาเสพติด เวลาที่ขาดเงินก็จะคอยลักขโมยครับท่านประธาน จะขโมยสายไฟของสาธารณะก็ดีจะขโมยของเอกชนก็ดีจะขโมยของชาวบ้านก็ดีทำให้ มีความเสียหายเป็นอันมาก แต่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะมีบุคลากรที่ไม่เพียงพอโดยมากประชาชนเมื่อไปร้องเรียนให้ตำรวจดำเนินการจับกุม ก็ปรากฏว่ามักจะจับกุมไม่ได้ครับ10 คดีผมคิดว่าอาจจะจับได้สัก1หรือ2คดีนะครับและมักจะจับได้เฉพาะปลาซิวปลาสร้อย บุคคลที่เป็นตัวการจริงๆมักจะจับไม่ได้นะครับมีการตัดตอน มีการพยายามจะบอกว่าขโมยครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นกรณีเดียวไม่มีผู้ร่วมก่อการนะครับ ขายที่ไหนก็ไม่บอกนะครับก็บอกแต่ว่าซาเล้งแต่ซาเล้งคนไหนชื่ออะไรหน้าตาอย่างไรก็บอกไม่ได้ครับ ต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นครับท่านประธาน ซึ่งเป็นปัญหาที่รุนแรงครับผมก็ขออนุญาตเรียกร้อง ไปยังหน่วยงานของรัฐเรียกร้องไปทางรัฐบาลให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังครับเพราะถ้าหากไม่แก้ไขนะครับปัญหาก็จะทวีความรุนแรงยิ่งยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ